จะตรุษจีนเข้ามาทุกทีแล้วนะคะ วันนี้ค่ะกิฟจังก็เลยจะพาไปดูว่าที่จีนนั้นเขามีการเตรียมพร้อมเพื่อรองรับเทศกาลนี้อย่างไรบ้างค่ะ มาเริ่มที่ข่าวแรกนะคะ จีนเขาก็ได้มีการจัดจำหน่ายดอกไม้หลากหลายสายพันธุ์ค่ะ เพื่อนำไปประดับตกแต่งแล้วก็ต้อนรับเทศกาลนี้ค่ะ ในช่วงนี้ของทุกปีนะคะ เมืองต่างๆ ในมณฑลกวางตุ้งทางตอนใต้ของจีน ก็จะมีการจัดแสดงและจำหน่ายไม้ดอกประจำปีกันค่ะ เพื่อต้อนรับเทศกาลตรุษจีน และในปีนี้นะคะ ก็ตรงกับวันพฤหัสที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์สำหรับงานแสดงไม้ดอกที่เมืองฝอซานก็มีเกษตรกรได้นำไม้ดอกหลากหลายสายพันธุ์มาจัดจำหน่ายให้กับผู้คนค่ะ ซึ่งบรรดาเจ้าของสวนดอกไม้ต่างบอกว่า ราคาที่มาจำหน่ายในปีนี้นั้นเป็นราคาเดียวกันกับงานเมื่อปีก่อนเลย เพราะว่าต้องการจำหน่ายให้กับผู้บริโภคทั่วไปมากขึ้น เนื่องจากบริษัทห้างร้านต่างๆ ก็พากันประหยัดงบประมาณนะคะ ตามนโยบายประหยัดที่ริเริ่มโดยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนั่นเองค่ะส่วนงานไม้ดอกที่เมืองอื่นๆนะคะ ก็มีคนมาซื้อหาไม้ดอกเป็นจำนวนมากค่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะนำไปประดับตกแต่งบ้านเรือนของตัวเองให้สวยงามค่ะ เพื่อต้อนรับปีใหม่ที่ใกล้เข้ามาค่ะ